สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมานำสูตรนี้ครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อน เพราะว่าสูตรนี้ถือว่างวดนี้เข้าเต็มๆครับ87ล่าง เพราะว่าสูตรนี้นี่ เขาเข้าล่างมาตลอดครับ ก็คือสูตรนี้ เป็นสูตรนี้ครับ แล้วผมแยกออกมาจับเป็นเลข4ชุดแบบนี้ ง่ายต่อการ จับคู่ชุดครับ แต่ว่า งวดนี้ก็จะมาคำนวณให้ท่านได้รับชมครับ สำหรับสูตรนี้ ถือว่าปังที่สุดครับสำหรับสูตรนี้ เข้ามาต่อเนื่องเลยครับ ตั้งแต่3 6 8 5 0 6งวดนี้ก็เข้าไปที่87เป็นเลข4ตัวครับ รัฐบาล4ตัวมา2ตัวครับ แต่ว่าผมเขียนไว้ว่าบนล่างบน ก็เข้ามาล่างตลอด ก็เท่ากับว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรเลขล่างไปเลย ก็เดี๋ยวจะมาคำนวณสูตรนี้ให้ต่อครับสำหรับสูตรนี้ถือว่าปังที่สุดครับ สูตรนี้เราจะใช้เลขข้ามเลขก่อนครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานั้น ผมใช้138แล้วก็2 238นี่ครับ138แล้ว238มันจะเป็นเลขข้ามเลขครับสำหรับสูตรนี้ เผื่อท่านใดสนใจที่ว่าสูตรถามว่าเอาเลขมาจากไหน นี่ครับคือสูตรของเขา งวดนี้เลขออกคือ251309เราก็จะใช้เลขตัวนี้ก่อนครับเลข5ใช้เลข5เลข3เลข9ใช้เลข5เลข3เลข9ก่อนครับ5 3 9ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย เลข2เลข1เลข0ทีนี้เราก็เอาเลขตัวนี้ครับบวกกันเป็นคู่ๆไปครับก็จะได้8ได้1แล้วก็ได้1อีกเพราะว่า5 3 8 9 2 1 1 0ก็ได้1ตรงนี้ได้9แล้วตรงนี้ก็จะได้2ตัวสุดท้ายได้เลข1ครับทีนี้เราจะเอาเลข1มาตั้งตรงนี้ครับ1นับเพิ่มไป2ครับจะเป็น3 3แล้วก็4 4นับเพิ่มไปอีก3ก็จะเป็น7นี่ครับ คือสูตรของเขาจะเป็นแบบนี้ สำหรับสูตรรัฐบาลเลข4ตัวมา2ตัว ก็สูตรนี้กำลังเดินดีครับก็เลยต้องเอาสูตรนี้มาคำนวณให้ท่านได้รับชมก่อน นี่ครับเป็นเลข4ตัว เราใช้เลขของรางวัลที่1นะครับที่ออก แต่ว่าเราใช้เลขข้ามเลขก่อน เราก็จะใช้เลข539เป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็ตามด้วย210นี่ครับ แล้วก็บวกกันเป็นคู่ๆลงมาครับร้อยมาลัยกันลงมาแบบนี้ งวดนี้ได้เลข1 1แล้วก็มาตั้งตรงนี้ครับ1นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น3 3นับเพิ่มมา1แต้มจะเป็น4 4นับเพิ่มไป3ครับจะเป็น7งวดนี้จะมีเลข4ตัวก็คือ1347ครับ สำหรับ งวดประจำวันที่1ครับ1/1/6วันที่1มิถุนายนครับ เราได้เลขตรงนี้เสร็จ เราก็จะเอามาลงเป็นสูตรนี้ครับ ผมก็จะเอามาลงไว้สำหรับสูตรนี้ เป็นชุด2ตัวบนล่าง งวดนี้เราได้1347ครับ13แล้วก็47นี่ครับเป็นเลข4ตัว ผมถือว่าสูตรนี้นี่ เดินดีที่สุดครับสำหรับงวดหลายหลายสูตรที่คำนวณมานี้ แล้วก็มีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง งวดวันที่1ครับ/6 /68เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับสำหรับสูตรนี้เลข4ตัว มา2ตัวถ้าเขายังเข้าอีก ก็ถือว่า สูตรกำลังเดินดีครับสำหรับสูตรนี้ ก็ เลขก็เข้ามาเนี่ยครับ หลายงวดติด เราใช้เลขข้ามเลขครับ เป็นการคำนวณ เพราะว่าแต่ละสูตรที่ผมคำนวณมาจะใช้เลขข้ามเลข สำหรับสูตรนี้พอดีว่ามันลงตัว ก็เลยได้สูตรนี้มา นี่ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาที่ออก87ผมก็ใช้เลข138ตามด้วย238นี่ครับ138แล้วก็238เป็นตัวคำนวณ พอได้เลข5ใช่ไหมเราก็นับเพิ่มไป2แต้มก็จะเป็น7 7เพิ่มมา1แต้มก็จะเป็น8เพิ่มไป3ก็จะเป็น1ก็จะได้5 7 8 1ก็ เลขก็เข้าไปที่87ตรงเนี้ยครับ อันนี้ก็คืองวดใหม่ครับ งวดวันที่1 มิถุนา 1/6/68 ครับสำหรับสูตรนี้ อันนี้เป็นสูตรครับ ก็แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ เผื่อท่านสนใจสูตรท่านก็จะได้เอาไปคำนวณได้ครับ ใช้เลขข้ามเลขก่อนครับ ถ้าท่านใดยังไม่เข้าใจผมจะบอกให้ เราใช้เลขข้ามเลขครับ ใช้ตรงนี้ก่อน ใช้1 3 8งวดที่ผ่านมาครับแล้วก็2 3 8ใช้ตัวนี้เป็นตัวคำนวณก่อนครับ ใช้หลักหน่วย10ร้อยพันใช้หลักหมื่นก่อนครับ หลักหมื่นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นี่ครับ ใช้หลักหมื่นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย แล้วก็ตามด้วยหลักแสนหลักพันหลักสิบ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนกับงวดนี้ เลขออก251309เราก็ใช้ตัวนี้ก่อนครับ หลักหมื่นก็คือเลข5หลักร้อยคือเลข3หลักหน่วยก็คือเลข9นี่ครับ ก็จะเป็น539ก่อนแล้วก็ตามด้วย210ก็คือเลขตัวนี้ครับ210แล้วก็บวกร้อยมาไล่กันลงมาแบบนี้ครับ เอาเลขตัวสุดท้ายนี่ครับ มาตั้ง ก็จะได้เลข4ตัวเราเอา1มาตั้งก่อน1นับเพิ่มไป2ก็จะเป็น3 3นับเพิ่มมา1แต้มครับจะเป็น4 4นับเพิ่มไป3แต้มจะเป็น7งวดนี้ได้1347ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับสำหรับเลข4ตัว ก็คือเลขนี้4ตัวมา2ตัวครับ นี่ครับคือสูตรนี้ เข้ามาล่างตลอดเลยครับ ยังไม่เห็นว่าเขาจะขึ้นบนเลย นี่ถือว่า4ตัวมา2ตัวนี่ถือว่า สูตรนี้นี่แม่นที่สุดครับ เอาไปเป็นชุดวินได้เลยครับ จับกลับไปกลับมาครับอย่างน้อยๆก็ได้2ตัวล่างอยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับที่สนใจสูตรนี้ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับ